ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนละฝัน แล้วก็สวัสดีทักทายไปทางเพจ Facebook เอ็มคนละฝันทุกคนด้วยนะครับ พาพี่น้องมาตามติดชีวิต คนถอนมัน ถอนมันป่านะครับวันนี้ มา เดี๋ยวเราจะปีนร่องไปเอาตรงนั้นนะครับ โอ้ต่อไม้ป่ะ
เออจุงตะเกทำไมโง่ว่า
จุงกะ จังไดในอ้าย
หมดคำครับ
หมดคำ หมดคำ
กูดอกฟังก็เบียบหรอกอย่าไอโตเฮ้ยหนึ่ง ตายจ้า
โอ้ หกจัง ก็ลากเอาไป มาฝั่งนี้ก็จะโคกๆหน่อยนะครับ นี่เลยนะ โอ้โห แต่ดินเหนียวครับเพื่อนๆยางดอกเริ่มห่อดินเริ่มห่อยางแล้วนะครับ ถ่ายฝั่งนี้ก็นู่นนะครับรถอยู่นู่นนะครับ ฮะ เออเรามาเออไอเจเต็มมานั่งนี่กูมานี่บาดุบเตือนสองกองอีกก็พอแล้ว เอาซาสนบมันก็เลยรู้ โอ้ ล้อ บัวแดงเท่ เท่เท่จะนับ
บัวแดงแรงใจ
เท่มันเตียน เท่อารับออล
เรื่องกับอ
ครับนั่นนี่เสียบ่ทาแป้งขาวไปลานมาเลยเด้อ
ใส่แว่นดำน้ำเลยเหรอ
เอ่อ ทาแป้งขาวมัดจุกแดงใส่แว่นนั่นแหละ
เฮ้
เฮ้
โคตรหล่อเลยพี่ปี
ไม่หล่อไม่เป็นไรดีต่อใจก็พอ ใช่ไหมจิม
ถึงหน้าตาผมจะไม่ดีผมก็มีราศีจับ
ราศีจับ โอ้แปด ลมช้างสักสองเชือกไป เดี๋ยวเอามาเดี๋ยวเอามารอบหลังก่อนโอ้หมดพอดีหมดพอดีพอดีเอาบรรทุกเหลือง โอ้ ตรงนี้เหยียบทิ้งไปเลยนะครับตรงนี้ไม่เอาแล้วนะ โอ้ดินกระจายวะ ถ้าเราเหยียบทางเอาไว้มันจะไม่ตึงนะครับมันจะลื่นอยู่ มันจะไปง่ายนะครับ อันนี้คือ ผมมาไปแบบดิบๆเลยนะไม่ได้เหยียบทางนะครับ ข้างหน้ามีตอไม้ตรงไหนล่ะจำได้ว่ามีตอไม้นะข้างหน้าเนี่ย เดี๋ยวเราไปก่อนนะครับผมโอ้ ถ้ามีน้ำมันจะไปง่ายกว่านี้นะครับ <laughs> ฮะไปนี่เลย เลยไปเลยไปตรงเลย โอ้ ไป เอาเหยียบทิ้งไปเลยนะครับ <laughs> ดินเหนียวนะครับ ไม่ต้องกลัวจมครับวันนี้
แล้วแต่ทีนี้เอามีแรงกว่า
ฮะ
มีแรงกว่า เข้าอีกตรง เอาเลยแพ้ ล็อกล็อก
โอ้ตอนหลังลงลึกนะครับ
เรียนเอา เฮ้ย เฮ้ยเอาถอย
ระลัง
เอา
ระลังไม่หมุนป่ะ
มันต้องมันต้อง ขึ้นเสียงมันจะไม่รถมันจะไม่แรง เอามาถอยมาดิ
ล้อไม่หมุนป่ะ
เออเราไม่หมุน
อ๋อล้อไม่หมุนนะครับ ถ้ามันมีน้ำนะมันไม่เป็นอย่างนี้นะ
เออมันมันมีน้ำตรงนี้มันแห้ง
มันลื่นนะมีน้ำนะ
นี่เรื่อยๆเกมไปได้นี่ เอา
เดี๋ยวปลาเขาขุดทางให้ใหม่นะผม <laughs> นี่นะครับรอยหลัง
รถรถไอ้ล้อเหล็กกับล้อยางมันเดินมันถ้าล้อ
เดินด้วยกันไม่ได้นะมันเดินด้วยกันไม่ได้
ไม่ได้เพราะไอ้เดินคนละทาง มันไม่ได้ด้วยกันไม่ได้
โอเคแล้วมั้งป๋าเดี๋ยวกระโดดไปเลยกระโดดข้ามไปเลยแน่
กระโดดขา ขอโทษนะ
ถอยไปไม่ได้เด้อถอยไปแล้วติดแน่ๆแหละ เดี๋ยวค่อยถอยคันนั้นมา เหมือนเราหลังมันจะลงแล้ว เอ้ยลองถอยดูก็ได้ปะ โอ้ไปได้เว้ย
มา มา ถ่ายแล้วนะ
ตรงโคลนเหลือก็เหลือตรงโคลนนั่นนี่
เออมันเดินโคลน
นี่แหละตรงโคลนนี่
มัน มันสูงแล้วมันแห้งนะดินมันมัน
เอาแล้วเขาลากขึ้นไปเลยเลย
แรงเนาะ แรง
เสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวเอารถไปล้างก่อน เด้เด้เด้วู้ <laughs> วู้
โอ้มายังไงเนี่ยจะขึ้นบ่
<laughs>
จะขึ้นบ่
ถ่ายอยู่
โอ้ย
<laughs> โอ้ย
โอ้ยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาถ่ายคลิปก่อนถ่ายคลิป เอาเอาปิดปิดเอาขนาดเลยไอ้โซ่อยู่แล้ว
มันเครื่องจะไล่นี่
ไม่ไรหรอก ไม่เป็นไรหรอกนิดเดียวมันมันอยู่ในโคกมันมันอยู่ในน้ำ
หันเราเลย
หักหักหักกี่ตัวเอาเสาเสาขนาดเลยแต่ขึ้นไอ้โซ่ไอ้โซ่เจ้าไอ้โซ่จะเตือนจี
ไม่ขึ้นแล้ว หืม ไม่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 เอาเอาลง
เอาเอาลงบ่
เออลงเอาลง
เอาเอาลงก็ถอยถอยหลังดันดันล้อล้อถอยหลังไปให้มัน
เออดันไปหน้านั่นแหละ
ดันเลยดันเลยกดไว้ให้
ดันเลย
มันมันมันจะมันจะเพลงของน้องมันจม
ได้เลย
ฮะ
ของน้องมันจะจมถอยหลังดีกว่า
ติดเครื่องไปตาติดเครื่องไป
ป๋าติดดิ
ติดเครื่องเลย
เดี๋ยวน้องออกก่อนเดี๋ยวป๋าใส่หลุดมือ
เอ้ยเกิดเจ้าปัด
มาไปดิโอ้ยเราก็ไป
โอ้ซา เออไปแต่กำไงวะเรา ไปแต่กำบอกเอ็นเรา
รอ
น่าน่าวาวนะวะยังวะ
นั่น นั่นแหละ
เออวาวเองอะเคย แต่
อู้
แต่ป๋านะระวังดักตะบางไอ้ติ๊กครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
จะมาไปจะมาได้เรียนปลาย
ถ้ายอมจะหยุดสเปียนนั่นแหละ
ลงลงนะ
นี่นี่ดันดันตัวหัวมันไว้แกกี่ตัวเอง
ลงก็ เออ ลงไปเออนั่น
ไอ้เกี่ยวว่างเกี่ยวว่าง
มามาค่อยๆปล่อยลงมา
เอา ไปเลย
เราค่อยๆเจ้าเรื่อย
เดิน
เรา
ฮะเออนี่ตั้งตรงนี้น่าพี่จิม
นะจะเปลี่ยน
เซ็นเดอร์เซ็นเดอร์
ไอ้เปลี่ยนไฟ
เอาเอา
เอามา ดึงไว้ดึงไว้เอา มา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  ค่อยๆปล่อยลง
แรงนิดนึงแรงนิดนึง
เจ้าเจ้าบ้านเจ้าบ้านหักอีกหักอีกหักอีก
แรงนิดนึงแรงนิดนึง
หักอีก
<laughs> เอาเลยเลย
เออเออ
ขานะป๋า
ว้าว
โอ้ย
แล้ว
โอ้ยนี่กะกะจะขึ้นตรงนี้เนาะ แล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้วอ่ะตัวจะว่าไกลไกลเดือนไกลไปลบเลย
กะกะจะขึ้นตรงนี้แล้วลงไปล้างนี่แหละลงขึ้นไปลงไปล้างนู่นเลย
อ๋อ บ้ามันจะขึ้นได้บ่ได้
ไม่มันลื่นต้นมันนี่ขึ้นต้นมันเมื่อกี้
อ๋อไม่ใช่หรอกเนี่ยมันเลื่อนต้นมันมันตามแอนหกมันขึ้นไม่ได้เนี่ยมันมันจะขึ้นได้ยังไง
เอ๊ะกระปังนี่
โอ้ตอนนั้นดึงกันตอนนั้นติดขึ้นไม่ได้ด้วยหรอไหน
ไม่มัน
เอาโซ่มาลากก็ได้นะ
มันเลื่อนต้นมันอ่ะโน่นไปขึ้นไปขึ้นไปโน่น อะไรแล้วไอ้เยอะมันจะได้มันจะ
<laughs> มันเลื่อนต้นมันเมื่อกี้มันเลื่อนต้นมัน
ไม่ลื่นล็อกดอกอย่างนี้ไม่ลื่นล็อกต้นมันนี่ คุยทิ้งหมดเลยต้นมัน
เราอย่าไปพูดความจริงอายเขา
เฮ้ยเอาไปล้างเอาไปล้าง
นี่เราจะใช้
โอ้หักทิ้งหมดแล้ว เสร็จงานพอดีนี่เสร็จไม่เสร็จงานนะนี่มันหักทิ้งก่อนนี่
เดี๋ยวไปเอาอันนี้ในบ้าน
ตอกอยู่คาใส่เอาวะ นี่แหละไปสาดเอา เอา อือ
เย็นมันเลย
อืม